Welcome back to Channel สองพันยี่สิบหก รถยนต์ SUV ระดับพรีเมียมที่คนไทย หลายคนรอคอยตอนนี้ได้เวลาทำความรู้จักกับ Lexus RX สามร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก กันแล้ว ต้องบอกว่ารุ่นนี้ถือเป็นเจเนอเรชันที่พัฒนาไปอีกขั้น ทั้งในเรื่องดีไซน์ความหรูหรา และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากกว่าเดิม Lexus ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพความทนทานและการดูแลใส่ใจในรายละเอียดทุกจุด RX สามร้อยห้าสิบ ใหม่ คันนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ตั้งแต่แรกเห็นภายนอกของ RX สามร้อยห้าสิบ โฉมใหม่นี้โดดเด่น ด้วยการออกแบบที่มีเส้นสายคม ชัดทรงสปอร์ต และหรูหราไปพร้อมกันกระจังหน้าแบบ Spindle Grille ถูกปรับให้ดูทันสมัยมากขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Lexus ไฟหน้าแบบ เลด Triple Beam Design โฉบเฉี่ยวเสริมด้วยไฟ Daytime Running Light ที่เป็นลายเส้นโค้งคล้ายลูกศรสะท้อนถึงความทันสมัย และความหรู ระดับพรีเมียมล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วที่มาพร้อมดีไซน์ใหม่ ช่วยให้ตัวรถดูมีความดุดัน และสง่างามมากยิ่งขึ้น เส้นด้านข้างของตัวรถถูกออกแบบ ให้เรียบแต่ทรงพลังให้ความรู้สึกม นั่นคงเหมือน SUV ตัวจริง ถ้ามองจากด้านหลังไฟท้ายแบบเลดที่ออกแบบเป็นเส้นยาวเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง เป็นสัญลักษณ์ใหม่ของ Lexus ที่เราจะเห็นชัดเจนในหลายรุ่น รวมถึง RX สามร้อยห้าสิบ รุ่นนี้ด้วยด้านหลังยังเพิ่มความโฉบเฉี่ยว ด้วยสปอยเลอร์ขนาดเล็ก และปลายท่อไอเสียที่ซ่อนอย่างประณีตทำให้ภาพรวมออกมาดูสะอาดตาหรูหราแต่แฝงด้วยความสปอร์ต ภายในห้องโดยสาร Lexus RX สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ ทั้งความสะดวกสบาย และความหรูหราแบบเต็มขั้นเบาะนั่งหุ้ม ด้วยหนังคุณภาพสูงตัดเย็บ ด้วยความประณีตตามแบบฉบับ Lexus พื้นที่โดยสารกว้างขวางรองรับทั้งการเดินทางใกล้และไกลพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้จับถนัดมือพร้อมระบบปรับไฟฟ้าหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ สิบสี่ นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ฉลาดขึ้นกว่าเดิมระบบเสียงจาก Mark Levinson ที่เป็นแบรนด์เครื่องเสียงชั้นนำช่วยให้คุณภาพเสียงใส คมชัดเหมาะสำหรับการเดินทางทุกรูปแบบ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับไฟ Ambient Light ที่ปรับได้หลายสีเพิ่มบรรยากาศหรูหราในห้องโดยสารแอร์แบบ สาม โซน ที่ให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งปรับอุณหภูมิ ได้ตามความชอบช่องเก็บสัมภาระด้านหลังขยายได้กว้างรองรับการพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้ทำให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและออกทริปต่างจังหวัด ในเรื่องระบบความปลอดภัย Lexus RX สามร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จัดเต็มเหมือนเดิม Lexus Safety System เวอร์ชันล่าสุดมาพร้อมระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน พร้อมช่วยประคองพวงมาลัยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ที่สามารถทำงานได้ตั้งแต่ความเร็วต่ำไปจนถึงการขับขี่บนทางด่วน ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานรวมไปถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่ทำให้การเข้าซองหรือออกจากที่แคบเป็นเรื่องง่าย ด้านสมรรถนะการขับขี่ X สามร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบเทอร์โบ สอง สี่ ลิตรให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบล้อหน้าและแบบ เอ ดับเบิลยู ดี ซึ่งช่วยให้ควบคุมรถได้มั่นคงมากขึ้น ไม่ว่าจะขับในเมืองถนนเปียกหรือเส้นทางท้าทายการเร่งแซงทำได้ดีตอบสนองทันใจสมกับเป็นรถ เอส ยู วี พรีเมียมที่เน้นทั้งความนุ่มนวลและพละกำลัง ช่วงล่างของ อาร์ เอ็กซ์ สามร้อยห้าสิบ โฉมใหม่นี้ ได้รับการปรับปรุง ให้รองรับการขับขี่ได้ทั้งแบบสบาย และแบบสปอร์ต โดยใช้แพลตฟอร์ม จี เอ เค ที่เป็นพื้นฐานใหม่ของ Lexus ทำให้ตัวรถมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำลง